เดี๋ยวมาก็ดีละ
อะไรอีกอะแม่
ไปเอาสวนเอ้ยไปเอาบวบที่สวนข้างสวนดิ
อะไรพูดผิดพูดถูกเลยเนี่ย แล้วบวบข้างสวน
บวบข้างสวน
ไม่ใช่และปีนี้แกไม่ได้เอาบวบไหมเหรอไม่ปลูกบวบ
ก็ข้างข้างอะแหละ
ข้างสวน
เออ
มันไม่ใช่สวนเราติ
ก็ให้ไปเอาข้างๆอ่ะ
ไม่เป็นไร
เออไม่ใช่ในสวน
เขาเข้ามาในที่เรา
เออข้างๆ
เป็นของเราเรากินของเรา
อะไรเออ เออก็ใช่เออเออ
รอแป๊บแกรอแป๊บ มาแล้วบวบข้างสวนแกโคตรยาวเลยโคตรอ่อนเลย
ไวจริงๆเลยแล้วจะทำอะไรอ่ะ
เนี่ย มันย้อยมาข้างในสวนสองอัน
เออ
มันก็เป็นของเรา
ของเราสิ มันอยู่ในที่เราแล้วอ่ะ
อ่ะ ผัดบวบ
ผัดบวบ ได้เลยเดี๋ยวแม่จัดให้บอกบวบ ฝานบวบ หั่นหมู ทุบกระเทียม ใส่น้ำมัน ใส่กระเทียม ใส่หมู ใส่บวบ ซีอิ๊วขาว ใส่น้ำ น้ำตาล ผงนัว ใส่ไข่ ซอสหอย เรียบร้อยตักใส่จาน
แม่
เสร็จแล้วไม่ต้องเรียกมาก
อันนี้เขาเรียกผัดอะไร
ผัดบวบไปสิ
โอ้โห หมูสามชั้นนี่ตั้งแต่พะโล้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ซื้อมาเมื่อวานนี้
บัวนอนจากสวนแม่ยาย หวาน
จากไหนนะบวบจากไหนนะ
สวนแม่ยาย
ข้างสวนข้างสวนนะเออก็จะเชื่อปีนี้ไม่ได้หยอดเลยยักษ์